นี่ผมให้เลย ผมให้เลย
ตัวครับเสี่ยฝ้าย
ลูกค้าเขาก็มาตั้งไกลไงมึงให้เสื้อเขาสองตัว
มึงให้เสื้อเขาสองตัว
เล่บ้าเปล่า
สวัสดีครับมาดูครับวันนี้ลูกค้าเต็นท์มังกรครับออกรถไปแล้วครับเป็นผู้ใหญ่บ้านครับอยู่ที่บ้านคอใต้อำเภอสว่างแดนดินครับจังหวัดสกลนครครับออกรถไปแล้วพาลูกบ้านมาออกรถด้วย5คน5คันปกติจะได้เสื้อคันละ2ตัววันนี้ครับเซเล่ให้แค่2ตัวแต่วันนี้มาดูเสี่ยฝ้ายครับเอาเสื้อมามอบให้ลูกค้ากี่ตัวครับไปดูกันครับ
โอ้ย นี่แหละไอ้เล่มันเหนียวเรื่องเสื้ออะไรลูกค้าเขาก็มาตั้งไกลไง
ครับ
และลูกค้าได้ข่าวว่าเขาจะมาและลูกค้ามีโครงการอะไรนะครับที่จะทำนะครับ
ไอโครงการแอโรบิกครับ
แอโรบิกด้วยมึงให้เสื้อเขาสองตัว
มึงให้เสื้อเขาสองตัว
เล่บ้าเปล่านี่ผมให้เลย ผมให้เลย
ตัวครับเสี่ยฝ้าย
ให้ไปเลย20ตัว
เสี่ยฝ้าย20ตัวโอ้โห
เอาไปเต้นแอโรบิกต้องให้ บางคนอาจจะมาไม่ได้อย่างนี้เขาก็อยากจะใส่นี่ให้ไปเลยครับ20ตัวครับให้กับบ้านอะไรนะครับ
บ้านขอใต้
เห็นไหมครับ นี่เสี่ยฝ้ายดีกว่าเอาไปเลยครับ20ตัวครับเอาไปใส่เต้นแอโรบิกครับเห็นไหมครับนี่โอ้โหสีสดใส นะฮะนี่ฮะ
โอ้โห
ให้ไปเลยนะครับบ้านขอใต้ครับ
มามอบไปเลยครับโอเคครับขอเสียงปรบมือให้เสี่ยฝ้ายนะครับ
นี่ ไอ้นี่มันขี้เหนียว
โอ้สุดยอดเลยครับ
นี่ ผมนี่ก็
อยากจะได้แค่คันละ2ตัวรับไปเลย20 ตัว
ซื้อ 20ตัวครับ
โอ้ขอบคุณเสี่ยฝ้าย
เอาไว้ไปเต้นแอโรบิกครับ